วันนี้
ครับ
ต้นฉบับเงาเสียงของเราก็เป็น นักร้องสาว เป็นผู้เป็นตำนานคนหนึ่งวันนี้กลับมาอีกครั้งครับไปพบกับเธอเลยครับจินตลาภูลาภ
โอเค
สาวเต้าไงแล้วคอยอายเต้าไงแล้วคอยอายเต้าไงแล้วคอยอายเต้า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  เต้าไง เต้าไง เต้าไง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อะไร
มาดิมาดิ
เอาหัวเขาไปไหนหัวเขา
มาดิ
สาวเต้าไงแล้ว
เอาไว้
เต้าไงแล้ว
ไม่ต้อง ลุงเด็ก เมื่อกี้ประกาศอะไรเมื่อกี้ประกาศ
จินตลาภูลาภ
เขาประกาศจินตลาบุญลาภมึงเอาจินตลาไปซ่อนไหน ฮะ
สวัสดีค่ะขมพี่น้องตะเปิดตะพอน
อะไร
มาเห็นกินปลาบักปลา
เดี๋ยวนะ แกไม่ต้องแอปเป็นจินตลาเดี๋ยวหัวแกหลุดมานี่แล้ว ตอนนี้แกเป็นนุ้งนิ่งแล้วจำได้เหรอ
ไอ้ไอ้ไอ้ปลาไอ้ไอ้ไอ้ปลา
ยัง
ยังอีกมันยังไม่พอ
ไม่ยอมมอบตัวยังไม่ยอมมอบตัว เดี๋ยว โอเคมันตบมือต้อนรับหน่อยคุณนุ้งนิ่งนะครับ
พอแล้ว
นุ้งนิ่ง
ว่ายังไงนักมวย
เธอ เอาจินตลาฉันไปไว้ไหนฉันประกาศจินตลานี่เดี๋ยวนี้ไม่ธรรมดานะ
ทำไมอะพี่
เดี๋ยวนี้เป็นดาราแล้วเล่นละคร
โอ้ตาย
แล้ว แล้วก็ดูแล้วไอ้มันทุกนิกนี่ว่า
โอ้ยใช่หรือเปล่าคะป๋า
โอ้แล้วฉีกบทบาทมากบ้าเนี่ยเล่นเป็นกระเทย
เล่นเป็น
บ้าเล่นเนียน
ใช่จริงๆไม่ได้เลย
เล่นเนียน
เดี๋ยวเราต้องบอกทุกคนนะว่าที่แต่งแบบนี้คือไม่ได้เป็นกระเทยนะครับ
อ๋อ
แต่งเป็นเพื่อนเมีย
เขาเล่นดีเล่นสนุกมากเลย
เล่นดี
โอ้ยต้องขอบคุณป่ามากแล้วก็รายการกิ๊กดูสงครามเพลงนะคะตั้งแต่ออกรายการกิ๊กดูสงครามเพลงไปอยากจะบอกว่าโอ้โหงานโทรเข้ามาก็จะเยอะมากมายเลยค่ะ
เล่น ครับ จ้ะ โอ้โหมาติดต่อไปโชว์ตัว
พี่ต่อขึ้นมะพร้าวพี่ต่อขึ้นมะพร้าวบ้าง
อีบ้า ความไม่ใช่ลิงจะไปติดต่อขึ้นมะพร้าวทำไมเล่าโว้ยตา
มีทั้ง ละครมีทั้งหนังแล้วก็หลายๆรายการดีมากต้องขอบคุณ
โอ้ไม่โอ้ เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะไอ้คุณเนี่ยยืนนะ อีนั่นยืน
โพสตลอด
ถามจริงโพสไก่ให้กล้องจับ
เดี๋ยวไอ้นี่ไม่ไอ้นั่นก็เป็นเหรอ ไอ้ตัวนั้นก็เป็นเหรอ
ถามจริงอยู่ปั๊มไหน ไม่อยู่ตู้ดีเซลหรือซุปเปอร์
ขอตอบค่ะ
ว่า
ปั๊มนมค่ะ
ใช่เหรอ
ค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะวันนี้
คุณมาทำอะไรก่อนเนี่ยวันนี้คุณมาทำอะไร
ทีมงานโทรไปบอกว่าลูกนิกว่างไหมอ่ะพอดีวันนี้จะมีเงาเสียงพิจิตลา
โอ้
พอดีพวกเก่าที่มาประกวดแล้วตายหมดแล้ว
แกเคยมาประกวด
หนูมาประกวดค่ะป๋ามาประกวดทุกรอบค่ะที่ตามาประกวดทุกรอบ
ได้แชมป์
แพ้ แพ้
โอเคนุกนิกเดี๋ยวเป็นคอยช่วยเหลือจินตลาหน่อย
มันจะต้อง ธราคายินดีเลยค่ะ
นะโอเคเดี๋ยวเชิญนั่งเชิญ
เอาแล้ว
ไปลูกน้องไปเฮ้ยเก็บของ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 ไปไปไป
ไปไหนเอาของไป เอาของไป
ไปเก็บของเก็บของ
ไ
นุกนิกครับ
อ้นุกนิก
ขี้ข้านั่งข้างล่างค่ะ
ตายแล้ว เห็นพี่ต้นหอมแต่งตัวแปลกๆนั่งเก้าอี้สวยๆหนูก็เลยอยากนั่งบ้างค่ะ
นุกนิกแต่งตัวก็ไม่ปรึกษาเลยใส่สีเดียวด้วยเนี่ย
แต่งตัวตามวันพระค่ะวันนี้วันพระค่ะพี่ต้นหอม